ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3นะครับช่วยวิทย์น้ำบ้านเจ๊ม้อยนะครับ เจ๊มันน้ำมันเข้าแต่ตอนไหนเนี่ย
เข้าแต่เมื่อเช้า
ตั้งแต่
เข้าแต่เมื่อเช้า
9 โมงแล้วได้
โอ้นี่
เออเมื่อเช้า
เอานี่เทศบาลเขาเอาถุงทรายมาให้แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ข้างในเป็นไงบ้างข้างในซอย
โอ้ ยแค่
เข้าได้ไหมผมเข้าได้ไหม
ไปถึงแค่ตรงบ้าน
เข้าได้
เดี๋ยวเราจอดรถไปตรงไหนเดี๋ยวผู้ช่วยพาเดินไปเนาะ
คุณโหน่งเข้าไปเลย
ไป
อ๋อทางนู้นเหรอ
เนี่ยซอยเนี่ยเข้าได้ไหม
ได้เข้าไปเลย
ครับ ผู้ช่วยแอลนะครับก็มาช่วยเจมอยวิทย์น้ำนะครับพี่น้องตะคองหลงสุขสวัสดิ์นะครับตอนนี้ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำที่ไหลมาจาก ริมน้ำลำตะคองนะครับน้ำก็เข้าท่วมเขตชุมชนแล้วนะครับก็ช่วยกันนะครับพอช่วยได้ก็ช่วยกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในซอยนะครับเดี๋ยวให้ผู้ ครับอยู่กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่3นะครับ คุณแอลนะครับตอนนี้พามาดูน้ำในซอย
ตรงนี้ก็ล้นมาแล้ว
ล้นน้ำเยอะไหมครับน้ำเยอะไหม
เยอะค่ะมาจากด้านหลังค่ะ
ตอนนี้ก็เวลาตอนนี้6 โมงกว่าแล้วเนาะ บางบ้านก็สูบออกมานะครับก็ได้รับผลกระทบนะครับริมน้ำลำตะคอง เอามาช่วยเดินช้าๆหน่อย เดี๋ยวคุยกันไปด้วยดีกว่า น้ำมันเริ่มเข้าตั้งแต่ตอนกี่โมงเนี่ย
ก็มันตั้งมาตั้งแต่ถ้าท่วมตั้งแต่เมื่อวานแต่เมื่อคืนเมื่อตอนเช้าเนี่ย
แต่มันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะเริ่มขึ้นเรื่อยๆมาค่ะมาทุกหน่วยงานผู้ใหญ่บ้านก็มาดู
เทศบาลเขาก็มาช่วยตลอดใช่ไหมเนี่ย ซอยนี้ก็ท่วมเนาะ
เทศบาลค่ะ นี่ก็ท่วม
อันนี้จะเข้าบ้านสท.ต่ายใช่ไหม
เข้าแล้วค่ะเนี่ย
เข้าแล้ว
หมดเลย3 หลัง
โอ้นี่เป็นผู้ประสบภัยเลยใช่ไหมบ้านสท.ต่าย โอ้สูงมากเนาะ โอ้น้ำท่วมแล้วนะครับในบ้านสท.สุมารีพินโยนะครับอยู่ด้านหลังนะครับน้ำไหลเข้าโรงงานกาบหมากต้องปิดหรือเปล่าเนี่ย
ก็ตอนนี้ปิดอยู่ค่ะ
ปิดอยู่เนาะแล้วเราไปตรงนี้ลึกขนาดไหนเราลองเดินไปดูกัน นะครับก็ วันนี้ผู้ช่วยพาลุยแล้วกัน ทางเทศบาลเขาลงมาดูแล้วเนาะ
ดูแล้วค่ะผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาค่ะผู้ใหญ่บ้านก็มาเอาตรงเศษไม้เศษ
เข้ามาแล้วเนาะ โอ้ข้างในนั้นสงสัยไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ได้แล้วค่ะมันลึกค่ะ
ลึกมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราดูตรงน้ำไปยืนตรงน้ำตรงนี้ไหม ในซอยนี่มีกี่หลังครับ
ข้างในก็มีประมาณ 10 กว่าหลังได้ค่ะ
10 กว่าหลังแล้ว
ถ้าว่าเป็นห้องแถวบ้านเช่านี่10เหมือนกันก็
ไอ้ตรงนู้นก็คงจะลึกมากเนาะ
ค่ะ
โอ้นี่เข้าไม่ได้แล้ว
มันเป็นถนนท่วมหมดแล้ว
ท่วมหมดแล้วนะครับ ประมาณได้รับความเดือดร้อนประมาณกี่หลังตอนนี้
ตอนนี้สำรวจเฉพาะของตะคองหลงนี่ก็ประมาณ55เกือบ 60 หลังได้ค่ะ
55 เนาะ แล้วน้ำมาอีกเยอะเลย
ค่ะ
เพราะรู้สึกว่ามันจะท่วมริมมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ท้ายวัดโดนไหมท้ายวัดทางนู้นโดนไหม
ท้ายวัดก็เป็น บางหลังที่ว่าอยู่ต่ำพื้นที่ต่ำมันก็จะไหลเข้า
ไหลเข้าเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็โอ้หลังทางนู้นข้างในไม่ได้แล้วเนาะน้ำมันสูงมากนะครับก็ มาดูน้ำนะครับ กับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3นะครับ ทางเทศบาลก็นำกระสอบทรายมาแล้ว แต่หลังไหนมันมากก็ไม่ได้แล้วเนาะ
ไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันเข้ามาทุกทาง
ก็ช่วยเฉพาะหลังที่ยังไม่ท่วม มันเข้าทุกทางเนาะ
ทางด้านหลังทางด้านสวนด้านอะไรมัน
เหมือนมันระบายไม่ได้เลยใช่ไหม
แต่ว่ามันก็ ค่อยๆลงไปมันก็ถือว่ามันก็เบาลงนิดนึงแต่ว่า
เบาลงนิดนึงแสดงว่ากลางวันนี่สูงกว่านี้ใช่ไหม
ก็น้ำมันมาเรื่อยๆแต่ว่ามัน
แล้วฝั่งสว่างเยอะไหมได้ไปดูยัง
สว่างก็เยอะค่ะ
เยอะเนาะ
แต่ว่าน้ำมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วค่ะนะ
เนี่ย ของเจ๊เนี่ยมันเข้าทางไหน
เข้าด้านหลังท่อนะท่อน้ำระบายน้ำจ้า
อ๋อมันมาทางท่อระบายน้ำใช่ไหม ของสทนี่เต็มๆเลยใช่ไหม
เต็มๆเลยค่ะ
เต็มๆเลยไม่รู้ด้านหน้าลึกแค่ไหน
กั้นไม่ทัน
ไม่ลึกหรอก
ไม่ลึกใช่ไหม
เอาแล้วยังไม่เอาทรายมาอยู่เหรอ
มันได้แค่นั้นน่ะ
เอา
ยังไม่ได้เอามาอีกส่วนเต้ยออกไปเอาอยู่
เอาไม่นานแท้
มันกรอกทันหรือเปล่าเขาตอนนี้เขากรอกอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูทรายกัน นะครับวันนี้มาเยี่ยมพี่น้องตะคองหลงนะครับ ดูนะครับด้านในอพยพก็ออกหมดยังเห็นแขกเขาเอาเรือมาใช่ไหม
ใช่เอาเรือ
เขาต้องออกไปอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บ้านด้านในมีหลายหลังไหมเจ๊ม้อย
ไม่มีหลายหลังหรอกค่ะ
มี
มีบ้านในหมูแล้วกับบ้านตาไหแกเอ้ยตาไหแกเป็นไงน่ะอยู่ตรงไหนน่ะ
หายแก่
ไปดูตาหายแกดิเดินลุยน้ำไปดูแกดู
โอ้ลุยได้
โอ้ยไปไม่ถึงหรอก
ไม่ใช่แกจมน้ำแล้วเนี่ยแกออกมาได้ไหมแกว่ายน้ำเป็นไหม
ได้แกบ้านแกคน
แกไม่มันก็เดินพูดถึงว่าก็เดินออกมาได้นะคะ
ไหนว่าถึงหน้าอกเลยใช่ไหม
ถึงช่วงนั้นจะต่ำ
สงสัยจะมาอยู่บ้านตรงไหนบ้านชลุนอ่ะเออ
ที่บ้านเจ๊หมวยอ่ะถนนเที่ยว
อ๋อ
เขาจะให้แกมา โอ้นี่แสดงว่ามาอยู่เยอะนะ
ต้องเตรียมเราเตรียมช่วยเหลือเบื้องต้นไงแจ้งไปทาง ฝ่ายปกครองท้องถิ่นยัง
ค่ะผู้ใหญ่ได้ดำเนินการแล้ว
เราไปแจ้งไปอบตเทศบาลด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ตอนแรกก็ต้องคงเป็นถุงยังชีพอะเนาะ
ใช่ค่ะ
มันก็เบาๆเบื้องหัวน้ำจะมาดิ
สำรวจไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อมีหน่วยงานไหนมาช่วยเราจะได้ทันท่วงทีเนาะเพราะว่าด้านในได้รับผลกระทบเต็มๆนะครับผมเดินไปไม่ได้นะครับน้ำมันเยอะมาก
น้ำเยอะ
ครับแล้วก็ เดี๋ยวจมน้ำไปนะครับ ว่ายน้ำเป็นกันหรือเปล่าเนี่ยจะมาพามาดูน้ำเนี่ยไม่เป็นสักคน <laughs> ครับผมขอบคุณมากนะครับเจ๊ม้อยกับผู้ช่วยแอลนะครับ
ไม่เป็น